สวัสดีเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวให้แล ในนี้ก็คือผมจะใส่เชื้อที่ผมบอกว่าเป็นเชื้อฟองน้ำ แต่ว่าปลิวเป็นฝุ่น เป็นเชื้อฟองน้ำปลิวเป็นฝุ่น มันจะได้ไม้น้ำมันที่ดี แต่ถ้าทางด้านหลังผมเปิดไว้ให้แลแล้ว อันนี้ผมก็เคยเปิดแลแล้ว แต่ว่าพอเปิดนี่มันก็กลายไปมั่ง นี่ก็เคยเปิด น้ำมันเข้า ก็เดี๋ยวไปแลด้านหลัง คราวนี้ก็เราลุ้นข้างใน เจาะเป็นชิ้นไว้จำนวนมาก ก็คือข้างในเนื้อไม้มันจะเป็นสีขาว ก็มีน้ำมันมาห่อหุ้มเคลือบพวกนี้อยู่ กระจัดกระจาย ก็ลุ้นตกเป็นก้อนน้ำมันข้างใน มีโอกาสสูงมาก เดี๋ยวไปแลด้านหลัง อันนี้ก็ผมที่โกนมันก็คือ ผมต้องถากให้เตียน ก็คือทำความสะอาดให้เตียน ก็คือลูกมันเป็นดกมาก ตอนนี้ลูกเป็นดกมาก ก็จะเก็บเมล็ด เนี่ยที่ผมบอกว่าข้างในมันจะเป็นสายนิ่ม ไม่ใช่สายนิ่ม ตัวนี้สายฟองน้ำ ผมเรียกว่าสายฟองน้ำ มันจะ ถ้าไม่ตกน้ำเนี่ยมันจะปลิวเป็นฝุ่นเลย มันจะนิ่มมาก แต่อันนี้มันก็เสีย น้ำมันได้เข้าทางบน แต่ว่าผมแกะแลทีก่อน คือผมก็แกะแลให้รู้ชัด ให้รู้ชัด รู้แน่ มันจะปลิวเป็นฝุ่น มันจะนิ่มมาก ตัวนี้มันจะเป็นไม้ราคาแพง เพราะมันไม่มีไม้เนื้อแข็งอยู่ข้างใน คือพอเราแกะตรงนี้ก็มันจะได้มีน้ำมันล้วนๆ แต่ว่าพอน้ำขังนั้นมันหยับซะสีไม่ค่อยสวย แต่ว่าถ้าแกะได้ช่วงแล้งกัน ก็สีสวยอยู่ อันนี้มันเริ่มกลาย เพราะว่าน้ำมันเข้าทางบน แต่ว่าส่วนลึกข้างในก็เชื้อเดินไปข้างลำสายไม้ ข้างลำสายไม้ก็เชื้อเดินแล้วแหละ นี่ก็เล่าให้เพื่อนๆ ฟัง มันจะเป็นสายนิ่มทั้งชิ้น แต่ผ่านมาก็เลยสายนิ่ม อันนี้มันเป็นไม้เนื้อแข็ง ตัวนี้เป็นไม้แข็ง ราคามันจะแตกต่างกัน ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ มีเสือแล้ว เสือหนาพอสมควร คือมันจะแลดำว่า ขอบๆ นี้มันจะแลดำเลย เดี๋ยวรอบหลังไอ้เลย สายสนิม สายสนิม อันนี้ก็ประเภทสายฟองน้ำเหมือนกันตัวนี้ เจือ มันจะผุนิ่ม มันจะผุนิ่ม คือพอเราได้เป็นชิ้นไม้แล้วก็ทำความสะอาดข้างในไอ้ มันเป็นประเภทราคาสูงพอสมควร ก็ตัวนี้ก็มันเป็นสายนิ่มเหมือนกัน ตัวนี้ก็เจือสวยแล้ว พอเราตัดแบบนี้ก็คือมันจะได้ชิ้นไม้ แล้วก็ทำความสะอาดที่ขาวออกหมด ก็เหลือแต่แก่นตัวนี้เป็นชิ้นไม้ ซึ่งก็ทำความสะอาดข้างใน ก็คือมันจะได้เป็นไม้ราคาสูง ตัวนี้รู้สึกว่าคล้ายๆ จะเป็นสายสนิม เพราะว่าสายฟองน้ำมันจะอยู่ข้างในเป็นสีขาว อันนี้รู้สึกว่ามันเป็นสายสนิม ถ้าโดนน้ำมันจะเป็นสีเหมือนสนิมเลย การทดลองหลายแบบ เพื่อนเข้ามาเลยเพิ่มเติม ตอนนี้ก็เป็นลูกดกมาก ผมก็ทำความสะอาดตระกูลก็คือ จะเก็บลูกสุกมาหน่อย ก็เป็นลูกดกมากเลยตอนนี้ ข้างบนสูงก็เป็นมากเลยไม่เห็น แต่ว่าคลิปนี้แค่นี้นะครับ มา สวัสดีครับ